ไม่บวมนะเพราะเราใช้
อ่านไม่ทัน รับงานขายของในรูปพรุ่งนี้สักตีห้าหรือหกโมง
อืม
รับได้
ขายได้นะถ้ามีคนทำไมอ่ะ
บอสมมติว่าแต่มือทำมีแบรนด์แล้วมือทำมีลูกค้าเขาแล้ว
คือปฏิหารสำหรับว่ารับตานะคะ พูดได้ค่ะแต่อย่าเพิ่งอ่านนะหลับตานะคะ
ตีหลับบ่วะมันค่อนข้างไกลมาแล้ว
เปล่าอ่าน ออกข้างบนค่ะอันเงยหน้าค่ะเงือกคอ
เขาต้องเปลี่ยนเสื้อป่ะมันเป็นเสื้อที่ยืนบ่ได้อยู่
ได้อันนี้ก็กันนั้น
เสื้อข้างในเป็นเสื้ออหย่าง
สีดำ สีดำกระดุม
วันที่เก้าเล่นที่ไหน นนทบุรีหรือเปล่าจำไม่ได้
อุ้ยผิวดีมาก
เมื่อมาตัดผมอีกดีกว่า เอได้ทรงแบบว่าไงแม่
สั้นๆไปเลย
อืมแบบที่แบบ สั้นแบบ เหมือนสึก มาแล้วสองเดือนอะหรือเดือนหนึ่ง
มันมาหาปอนนะ
อนาคารปวดบอ
<laughs> ปอนมัน
มันมันสิบริเสธเลยดิ
มันเป็นบอเป็นทรงไงมันเป็นมันเป็นตรงหมดไง
อืม
อันนี้เพิ่มไฮไลท์นะคะให้กับหน้านะคะ
พรุ่งนี้จะตัดผมดีกว่าทุกคน
เราอยากให้ pop up ตรงไหนขึ้นมาเราก็
วันที่เก้าเล่นบางบัวทองอ๋อ วัดเล่ง เนียยี่
เหนื่อย
ฮะ วัดจีนเหรอ
เล็งเหนื่อย แม่บละ
คือหูจักว่าเป็นซื้อนี่
เอาเล็งเหนื่อยมันมันดังเลยล่ะ
ดังเหรอ อืม ไม่นะหรอมันเป็นถนนคนเดินอะไรหรือเปล่า
เอาก็เดี๋ยวบอกขึ้นมากันสักกัน
เช็คก่อน มาหาเขาตัดไปว่าที่บันทึกต้อง วันที่เก้าถนนคนเดินวัดออเมียน วัดเล่งเนยยี่
เล็งเหนื่อย เหนื่อยภาษาจีน
เป็นถนนคนเดิน งานฟรีหรือเปล่า คนเดินนะปกติไม่มีใครมาเก็บบัตรของน้องไง
เต็มไหมฮะเต็มวงไหม
สอง
ประจำปีประจำยังก็หรือเปล่า
เข้าไป ไหว้ปีชงกันเยอะวัดนี้เขาบอกอืม
ใช่ เป็นวัดดังแก้ชง
อืม
ขออนุญาตใช้ความรุนแรงนะคะ
ชอบทรงตัดเกาหลี ว่านานแล้วทุกคนไปตัดเกาหลีอะ แม่นบอกเอ้ย เพิ่งไปมานี่ว่าบางเดือนไหนนี่
อ๋อทรงหมอแปรเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้
รีบๆไงดาวเพิ่ม <laughs> อะไรทำนั้น
อันอันนั้นก่อนนั้นอีก
อ่ะทรงตัดเกาหลีคืออะไร ไม่ใช่ตัดที่เกาหลีเหรอมองข้างบนนะ
แต่เกาหลีนั่นแหละถ้าเป็นเวอร์ชันมันมีสองเวอร์ชันเด้
อ๋อเหรอ
อันแรกอะหัวแปรที่เขาได้แบบเพิ่มอย่างนะ
ใช่
อันนั้นตอนเปิดวงโตเกียวลัมซิ่ง
ขนาดนั้นเลยบอกหน้าขนาดนั้น
แมน อันนี้อันสองนี่ล่าสุดนี่ไป ที่ไป
อืม
นั่นล่ะ เจ็ดแปด ประชันกันที่บอสพนะบอกโอ้ แสดงว่าน้องสองมือตัวนี้ ซอแอนจะมาขึ้นวงพี่บอยวันที่เจ็ดแปดแน่เลย
มองข้างบนนะ
มีสองงานจะวิ่งอีกไหมครับวันที่เก้าวิ่งอยู่จ้า จะต้องเตรียมรถตู้ไปให้แดนเซอร์เพราะบัตรไม่ทันแน่นอน
สองงานแบบอะไรอีก
ก็อีสานลำเพลินรอบดึก
อีกบอกป๊าด
อืม จ้างดีไฮอย่างเพื่อนนี่
ทุกเดือนบอก
อืม ก็ยังเดี๋ยวเมื่อกี้ที่จะเป็ดแลนเข่าแล้ว
อีหลีหลับตา
ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้ไปแล้วเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้สิใช่เมื่อกี้
เดือนเมื่อกี้จาก
ที่เราไปอย่าง
สมุทรปราการสักอย่าง
อืม
หันฝั่งนี้นะคะ เนียนได้ยังจ้า โอเคค่ะมองกล้องนะ
วันที่หกพัทยาเขาตะโลแมนครับวันที่หกตอนนี้ทีมงานเวทีเครื่องเสียงไปรอแล้วไปถ่ายอยู่งานแล้วพี่น้อง เนียนแล้วเขาบอก อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามข้างบนไว้ด้วยตรงนี้ด้วยกดติดตามช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไว้ด้วยแล้ว บ้านบอสเริ่มบิวเย็นยังยังเลยครับตอนนี้เขากำลัง มันเพิ่งปิดมันติดปีใหม่ไง ออกแบบ
บ้านไหน
มาก่อน
ทางสองแล้วด้วย
รังสิต
เต่าอาน เต่าอานนะคะ เสร็จแป้งฝุ่นเบาๆพอ แป้งฝุ่นเบาๆนะคะ ไม่น่านะตัวเอง เป็นเสียงเป็นอย่างบน ตอนนั้น นี่นะแค่นี้ก็ขึ้นเวทีได้แหละ ได้ไหมคะ ตายไหมคะตัว ตัว เอ็ม ซี มองข้างบนค่ะ
ใครเข้ามาแล้วกดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง วันนี้อำเภอเขมราฐนะจ๊ะ
เหมือนจะต้องมนฟ้า มองข้างบนค่ะ
เขมราฐกรุงเทพไปชั่วโมงกว่า
หลับตานิดนึง
แปดชั่วโมง
ตอนแรกจะกี่บัตเจ็ตหลับตานิดนึง
แปดชั่วโมงก็ แล้วตีสอง มาบ้านก็เกือบเที่ยง แปดชั่วโมงกว่า
ไปซื้อของต่อ ต้อง มีตัวช่วยแล้วล่ะ
วันที่หกจะมีวงลำซิ่งอีกไหมจ๊ะ มี มีตลอดนะมีเซอร์ไพรส์ตลอด ลองเป็นปูนตัวนี้ รอเจอที่เขาตาโลโอ้พัทยาเป็นคนหลายว่ารอบนี้ ไปครั้งก่อนอ่ะมันเป็นวงแบบ วงก่อนแต่ก่อนมันก็ไม่ได้แบบมีโชว์มีอะไรเนาะมันก็เป็นแบบแดนเซอร์เช่ามา รอบนี้มาดูเด้อเขาตาโลเด้อ
มองเกาบอก
ตอนเขาไปตอนเขาไปยังที่นั่น เขามาแต่งงานรายการเวิร์กพอยต์
แม่
อืม จำได้เลย
ทางเขาเป็นสร้อย
อืม
ๆตัดปีกจมูก
ย่านตาเป็นแบบนี้ เป็นนาสิแม่
ก็อาจจะจริง
ย่าน กลัวไปทางจมูกหน้าแบบ สิแม่ น้ำตาหน้ามันจมูกมันเปลี่ยนจมูกมันสวยกว่าหน้ามันเปลี่ยนนะ
ๆพุ่งไง
กลัว
ปีกจมูกไม่ควรตัดหรอกเป็นเก็บซับเรียกซับ
ย่านชุ่มเห็นชุ่มเห็นจมูกดูมันมันมันตึงหนาพี่น้องใครที่เราเคยยึดตุน วันที่หก วันที่หกเจอกันจ้า
จมูกดูสั้นเป็นคม หลับตาเนี่ย หลับตาครับ
เดี๋ยวผมจะแยกส่วนต่อเติมหน้าบ้าน เก็บมันไปแต่งในห้องอ่าตุ้มต่ำตุ้มต่ำบรรยากาศก็โอ้ เย็น
ที่นอนสีชมพูน่ารัก
ต้องขออภัยแฟนคลับด้วยนะบางทีแฟนคลับแบบ ยื่นเงินมาให้แล้วแบบอย่าทำอย่างเงี้ย
เออ
ผมต้องเดินไปต่อนะเพราะ
บอกมาแล้วครับ
คือคนรอน่ะไม่มีเวลามาหยอกคนเป็นพันๆคนในหน้างานน่ะ เพื่อนอยากเดเงินมาให้แบบอยากจะยื่นเงินมาให้เพื่อนฟินแลนด์ยื่นอันนี้อันนี้คือ FC อันนี้คือเพื่อนฟินแลนด์ยื่นให้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำอยู่อย่างเงี้ย
จึกจักจึกจักอืม
จะให้ก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย เออ
มาข้อมูล
เราก็เลยขออนุญาตเดินต่อนะเพราะว่า ฝั่งซ้ายลำโพงก็เยอะฝั่งขวาลำโพงก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย รู้อยู่ว่าอยากหยอกแต่ต้องดูเวลาด้วยนะจ๊ะ
อยากบอกอะไรกับคนที่แบบ พูดคุยกับบอสตอนรับทิปไหมคะ
อยากบอกว่าไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าใส่หูเพิ่นใส่หูฟังเพิ่นใส่หูมอนิเตอร์
จะจะจะบอกจะจะจะงึกงึกแค่นี้ เห็นตลอดเลยใช่ ถ้าแบบหน้าเวทีแบบหนึ่งดึงดึงก็ยังพอเข้าใจได้แต่ว่า
ดึงอาจจะเมาอันอันนี้เรา
ถ้า อืม
เขาเรียกว่าอะไรเราเข้าใจได้นะเพราะว่าบางคนเมาก็อาจจะแบบมีมีบ้าง
มันยึกยักยึกยัก แต่ถ้าเกิดยื่นเงินมาแล้วแบบเล่นเหมือนเล่นเหมือนหยอกอะไรเงี้ยได้แต่ว่า ถ้านานไปอาจจะไม่ได้มันมันมันดูทำทำไม
อาจจะ
นิดนึงอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรสิแต่ว่าอธิบายว่าอาจจะเจอกับการเดินหนีเลยนะอะไรเงี้ยเพราะว่า ไม่ได้หนีว่าไม่ได้หนีเพราะสั่งแต่ว่าหนีเพราะต้องไปหาอีกคนหนึ่งที่เขารออยู่เขาก็
เพราะเรามีแค่เวลาสามเพลง
ยื่นเงินอย่างเงี้ยอืม จะมาเล่นสารคามอีกตอนไหน สารคามนั้นไปคนเยอะๆพี่น้อง วันนี้มีไลฟ์สดนะครับโทรศัพท์มือถือน้องเบนซ์เป็นคนไลฟ์ที่เพจค่ายนะครับบ้านฟ้าช่องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมีไลฟ์สดดูฟรีเด้อวันนี้ไม่ได้เข้ากลุ่มนะ
วันนี้มาแบบใจจอยกับพี่วิเชียร
จะมีงานขอนแก่นในเมืองไหมคะมีครับตลาดรถไฟวันที่ ยี่สิบกว่านี่แหละ เล่นอยู่หน้าสถานีรถไฟเลย
ไหน
อืม
เอาข้างบน
เล่นในเมืองเลย แบบเล่นกลางเมืองเลยอ่ะทุกคน ตรงวงเวียนสถานีรถไฟน่ะรามตรงนั้นแหละจะใช้บุหัวเขาแต่ไม่รู้เขาจะให้ตั้งตรงไหนก็นึกบออกเพื่อน
อ่ามันจะมีบางตรงตรงข้ามสถานีรถไฟมันจะมีเดินที่เป็นหลัง
โอ้ที่ขายทุเรียนนั่นติที่เขาขายทุเรียนอะไรนั่นวะ
แต่แต่ว่าเต็มพื้นที่นะเขาอาจจะเคลียร์ได้ตรงนั้นหรือเปล่า เดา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 
วันที่เท่าไหร่วัน ตลาดรถไฟยี่สิบกว่านี่แหละ
มองข้างบนครับหรือหรือมองตรงก็ได้โอเค นิดเดียว ลืมตา หลับตาครับ หลับตานะครับ หลับตา ตรีตรีตีตีตี
แม่แซมวันนี้มีงานที่ขอนแก่นแกมีงานเจ้าสาวช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นแกก็ไปดูแลลูกค้าที่ฟินครับแล้วก็ไปงานวันเกิดอื้ออ้ายด้วยวันนี้นะครับ ดูเพลินครับบอก
หลับตาครับ
ใครไม่มีอะไรทำก็ดูได้นะครับ
เพิ่มความเร่งบนเวทีนะครับ
กดสติกเกอร์ให้ด้วย
คิ้วสีอะไรดี น้ำตาลละกัน
วันนี้แสดงกี่ทุ่ม สิอีก ชั่วโมงกว่าๆก็แสดงห้าทุ่มครึ่ง ตื่นเต้นว่าพี่จะได้ไปคอนเสิร์ตต่างประเทศ มีนา สรุปบาทได้โอนไปไหมโอนหรอ
ยังไม่โอน ตรึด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 
เมื่อยตัดผมพี่น้อง พี่เล็กแบนซัวสวัสดีจ้า
เอียงฝั่งนี้นิดนึงนะคะ เติมคำในช่องว่างนะคะ ไม่ถึงกับแบบ สร้างขึ้นมาใหม่ ตรงนี้นิดนึงค่ะ นี่
ขอบคุณสติกเกอร์ครับ อะไรนี่
ติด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 
สองศูนย์สองหก
คืออะไร
จะมีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตที่ลำพูนไหม ปีนี้มีที่ลำปางพะเยา พิษณุโลกเล่นไปแล้ว ขอบคุณสติกเกอร์เด้อ
เชียงใหม่เชียงรายมีไหม เหมือนจะนะป่ะ
เหมือนจะหาสถานที่อยู่
ได้ไหมคะ คิดว่าเบาพอนะคะ คุณผู้ชม